มาพี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวนำกัน ปรุงก่อน พริกไทย พริกโรยหลายๆ โอ้ย เป็นตาแซ่บคัก หอมเนาะ เบิ่ง หอมคัก แซ่บไหม
แซ่บแซ่บ
ลำแต๊ๆ เนาะ
ลำขนาดเจ้า
อร่อยมากเลยค่ะ มีทั้งคนเหนือ คนลาว คนไทยเด้อ อยู่นี่ อยู่หม่องเฮ็ดงาน กินซุมกันม่วนคักหลาย พี่น้อง เบิ่ง ชิมเบิ่งลูกชิ้นก่อน แซ่บคัก รสจัดจ้าน
อุ๊ย เออ
แซ่บ เอาเจียวกระเทียมใส่ด้วยดิ
ใส่แล้ว
เหรอ
ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่มะนาวก็ได้นะ แล้วพริกศรีราชา
คำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มือหนึ่งกิน มือหนึ่งถือโทรศัพท์ บ่ทันได้ไปซื้อขากล้องมา พอเพิ่งถ่ายคลิปตอนเขาปิดโควิดนะ ร้านเขาบ่ทันได้เปิดเนาะ ว่าสิไปซื้ออยู่ ว่างๆ บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยถ่ายคลิปกินข้าวมาให้พี่น้องเบิ่ง